สวัสดีครับน้องๆ ในวันที่ เก้า มกราคมนี้ ขอเชิญชวนน้องๆ นะครับ ไปร่วมงานวันเด็กนะครับ ที่พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานคร หรือที่สวนจตุจักรนั่นเอง ซึ่งในงานนะครับจะมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย และที่สำคัญนะครับพี่ไบร์ทและทีมงาน Dubbing Corner นะครับจะไปพากย์การ์ตูนโชว์ให้น้องๆ ดูกันอย่างสดๆ เลย โดยพี่ไบร์ทนะครับจะอยู่ในงานนะครับตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกาถึง สิบสอง นาฬิกานะครับสำหรับน้องๆนะครับที่เข้ามาทักทายและถ่ายรูปกับพี่ไบร์ทนะครับรับของที่ระลึกไปเลย หลังจากนั้นนะครับตามไปพบกับพี่ไบร์ทได้เลยที่ร้าน Pony ที เอช Shop ชั้น หก พันทิพย์พลาซ่าสาขางามวงวานนะครับ โดยที่ร้านนะครับจะมีขนมให้น้องๆหยิบทานฟรีกันได้เลยครับ และตอนนี้นะครับร้าน Pony ที เอช Shop นะครับมีโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับวันเด็ก หน้าร้านลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์และสามารถใช้ร่วมกับโปร ซื้อครบ หนึ่งพัน บาท จับฉลากลุ้นรับของรางวัล หรือสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่เพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของ Pony ที เอช Shop อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับน้องๆ แล้วเจอกัน
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรายการและกิจกรรมของทาง Pony ที เอช Shop Official ที วี ด้วยนะครับ